เอาแล้วผมก็จะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะที่ผมครับมิกตูนไมครับนะฮะ
มาแข่งม้ากันมา
มามาแข่งมากันมา
กล้องเร็วๆเข้ายังเข้ากันยังกล้องอยู่ในนี้ ไอ้กล้องทำอะไร
รวมรวมแล้ว
อุ้ยม้าใครอ่ะกล้อง
เนียดเหลือเกิน
กล้องม้าใคร กล้องม้าใครอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชิญมากูใหญ่
เนี่ยม้ากล้องอยู่เนี่ยกล้อง
มากู
ม้า
มากูไอ้เก้าขี่ไอ้เก้ามากูขี่
ไอ้กล้อง มาเอาใหม่มาแข่งกันใหม่
ใจมากูเยอะ
มามามา
มาแข่งมาแข่งมาไป
กติกาเดิมนะอามีน
โอเค
มามามาเอาเฮ้ย มามา ตรงนี้ตรงนี้
นี่หนึ่ง
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งไอ้เก้าไอ้เก้าเตะไอ้เก้าเตะไว้ไอ้เก้าเตะไปแล้ว ไอ้ไอ้เก้าไปแล้วไอ้เก้าไปไปแล้ว
มา ไอ้ก้องกลับมาไม่เป็นไรเราแข่งกันสองคน หนึ่งสองสามไป มุชัว มุชัว
เฮ้ยทำไมทำไม
เอาเหือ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 
ไอ้เก้าขี้โกง
เอาเหือเอาเหือไอ้กล้องไม่เกี่ยวกล้องไม่เกี่ยวกล้องไม่เกี่ยววนกลับไปมุชัวไอ้มีนเอามีนโกงอ่ะ โกงเหรอโกงเหรอมึงโกงเหรอมึงโกงเหรอนี่เนี่ย อ้าวกูโดนอีก
เอ๊ะจากคนแรก
อามีนโกง
ใคร
ไม่เกี่ยวอามีนโกง
ใครปาสโลนี่ใส่กูวะฮะ
อะ
ปาสปีดใส่แม่งเลย
มาเลย กูก็โดน
อ่ะเหรอไอ้กล้องไอ้เนี่ยเลยว่ะไอ้กล้องสโลเนต
กูกูปา โอเคไหมเราปา
อ้าวแรก รวมๆแล้วดูมีเสนียดเหลือเกิน
มา เอาใหม่ อะไรแบบนี้เริ่ม
ไม่ต้องมาเคยอย่าเพิ่งดิ
มาเริ่มกันมา
เอามาใหม่
เดี๋ยวลองดูสนามก่อน เฮ้ยแป๊บเดียวก็ถึง อ้าวปลาอะไรใส่เนี่ย
มา
อ้าวเฮ้ยออกนอกสนาม
กูปาสโลไอ้ไอ้นี่ไว้สปาสปีดให้มึงมึงได้เร็วขึ้น
ไอ้กล้องไอ้กล้องอย่าแซง
เร็วแสง
หมุนหมุนหมุน
เลยกูเลี้ยวกันแล้ว กูเด็กอีกแล้วกัน
ไอ้มีโกงใช่ไหม
อะไรกูข้ามมาแล้ว กูต้องรีบเลี้ยวไงเข้าใจ
โกงใช่ไหม
เย่จากคนแรกเอ๊ะเก่ง
เอามามาเอาใหม่ มาเอาใหม่ อ้าวเฮ้ย night vision จะหมด
อ๋อแล้วใช้กูจะหมด
โอ้ไม่อย่าหนี เดี๋ยวม้ามองไม่เห็น อีกทีอ่ะ มาเอาใหม่มา หนึ่ง อาเมนอาเมน ได้แล้วเริ่มได้แล้ว หนึ่ง สองสามเริ่ม กูไปก่อนละ ฮุจ้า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 ไอ้กอง ว้าวอามีน
ข้าวข้าว ข้าวเรียบร้อยข้าวเรียบร้อย
เราเตรียมสถานการณ์นี้ไว้เรียบร้อยแล้ว มาช่างมัน
เฮ้ยมัน
มึงตาย
เย้ถึงก่อนเลย
นี่นะเอาโดนตัว
ถึงก่อน
ไม่โดนม้า อย่าดู
กูรู้กูรู้
ไม่ยิงแล้วอามีนไม่ยิงแล้ว ไม่ยิงแล้ว
กูฆ่าม้ามึงมึงฆ่าม้ากู
นี่เนี่ยเฮ้ยอามีนยังไม่ได้ยิงเลย นิสัย
อุ้ยมันยิงมานี่มาเฮ้ยมันยิงมันยิง เฮ้ย เฮ้ยสโลนี่ไงกูมาสโลนี่แต่กูเฮ้ยมากูมากูจะตายมัน ยิงม้ากูใช่ไหมได้อีม้ากูตาย
เจ็บเป็ด ไม่เป็นไรเดี๋ยวฆ่าเองเดี๋ยวฆ่าเอง
อีฆ่าม้ามึง
ตายแล้วอามีนตายแล้ว
ฆ่ามึงเลย
อ้าวได้
แหละแหละแหละแล้วคนนึงไอ้ตอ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 ง
เฮ้ย ก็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  ไอ้กองวะ เป็นไงแม่นปะล่ะ
เออเอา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  ก็ก็ก็ อันนี้คลิปพอยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาดิ
มา
พูดดิ พูดตอนจบดิ
ก็ใครชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
กดปิดแล้วมันจะ